สวัสดีครับ บริษัท เจ เอส Hydraulic จำกัดนะครับผมจะพามาชมลิฟต์คานบนนะครับรุ่น หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้สเปคความสูงของเสานะครับอยู่ที่ สามจุดแปด เมตรนะครับ ลิฟต์ตัวนี้นะครับยกสูงสุดได้ที่ หนึ่งจุดเก้า เมตร ยกต่ำสุด สิบ เซนครับผม มอเตอร์ของเรานะครับผมอยู่ที่ สาม แรงนะครับผม แล้วก็มีลูกยางนะครับคอยกันประตูไว้นะครับ สมมติว่าถ้าลูกค้าเปิดประตูมานะครับ จะไม่โดนนะครับ จะมียางกันไว้นะครับผมช่วย save รถลูกค้าด้วยนะครับ รถเตี้ยสามารถขึ้นได้ครับ พวก Civic เอฟ ซี เอฟ เค หรือ Jazz นะครับ พวกรถซิ่งหรือรถโหลดเตี้ยนะครับ สามารถขึ้นได้ ผมจะให้ช่างนะครับมาอธิบายแล้วก็สอนการใช้งานไปพร้อมๆกันนะครับผม เดี๋ยวเชิญพี่ช่างครับ
ครับผมสวัสดีครับสำหรับลิฟต์ตัวนี้ข้อดีก็คือเราเวลาสำหรับอู่ที่ทำช่วงล่างโดยตรงแล้วก็เวลาเรายกขึ้นเราจะยกเกียร์ยกคลัตช์อะไรพวกนี้ก็คือข้างล่างมันจะโล่งมันจะใช้งานเราจะยกลงสะดวกสบายและอีกอย่างหนึ่งก็คือความแข็งแรงครับแน่นหนาสามารถยกรถตู้รถที่มีน้ำหนักก็คือมันจะมั่นคงกว่าแล้วก็จะมีระบบ
ครับผม
safety นะครับข้างบนจะเป็น limit switch การรถชนเพราะว่าเรายกรถขึ้นไปบางทีเผื่อเรามองไม่เห็นข้างบนเราไม่ต้องไปกังวลว่าจะชนคานไหมเพราะว่าของเรามันมี
นี่นะครับผม
safety อยู่แล้วนะครับ
แล้วระบบ safety อื่นๆล่ะครับ
ตัว ก็จะมีตัวแป้นล็อกครับสำหรับตัวแป้นล็อกตัวนี้ก็แน่นหนาครับใช้เหล็กหนาแข็งแรงทนทานครับ
อันนี้คือแป้นล็อก
สำหรับการใช้งานเราก็ต้องวางตำแหน่งแขนให้มันได้ตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางทั้งสองด้านนะครับก่อนที่เราจะยกเอาแขนเข้าตำแหน่งได้แล้วทีนี้ที่ตัวมอเตอร์จะมีสีเขียวนี่คือกดขึ้นแล้วตัวนี้จะสำหรับไว้กดลงครับแล้วก็ล็อก safety ตัวนี้จะเป็นวาล์วเปิดน้ำมัน
สาธิตให้ดูหน่อยครับ เอาลิฟต์ขึ้น
เอาลิฟต์ขึ้นได้ครับ เสียงที่ดังเนี่ยคือก็คือเสียงของล็อกตัวสลักล็อก
ก็คือลิฟต์ดีดนั่งล็อกให้นะครับความปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับ ระยะที่เรากดขึ้นก็ถ้ามันดังหนึ่งครั้งก็เท่ากับหนึ่งล็อกเราสามารถนับได้อยู่บนบาร์ล็อก นะครับพอเราได้ตำแหน่งเข้า service แล้วพอเรากดขึ้นเสร็จเราต้องมาเปิดวาล์วน้ำมันเพื่อที่จะให้ลิฟต์นั่งอยู่บนบาร์ล็อกครับก็คือตัวเสาลิฟต์กับอกลิฟต์จะมารับน้ำหนักรถแทนและทีนี้เราจะเอาขึ้นอีกเราก็กดต่อได้เลยครับ
ไม่ต้องกลัวว่าหลังคารถจะขึ้นไปโดนคานเพราะว่าเรามี limit คอยตัดไว้นะครับ
นี่ครับอันนี้คือระดับที่สูงสุดแล้วครับอันนี้ผมก็จะคลายน้ำมัน
ก็คือทำเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับเพื่อให้ก็คือเอาง่ายๆเราเป็น
คลายน้ำมัน
safety เพื่อที่ให้รถมันนั่งอยู่บนบาร์ล็อกนะครับก็คือในกรณีนี้เราจะไม่สามารถที่จะดึงสลักได้
อันอันนี้คือสลักอะไรครับพี่
อ่าก็คือตัวนี้ สลักสำหรับกดล็อกครับ เวลาเราเอาลิฟต์ลง
ปลดล็อก
เราต้องการเอารถลงใช่ครับ ถ้าถ้าอกลิฟต์อยู่บนบ่าล็อกนั้น เราจะไม่สามารถดึงสลักตัวนี้ได้ทั้งสองข้าง
ก็คือลิฟต์ตัวนี้นะครับเป็นระบบปลดล็อกทั้งสองข้างนะครับเราต้องปลดล็อกทั้งสองข้างใช่ไหมครับถึงจะเอาลิฟต์ลงมาได้
ใช่ครับผม ใช่ครับ พอเราขึ้นเสร็จปุ๊บ ตัวนี้มันจะข้างล่างมันจะโล่ง มันจะสะดวกสบายกับสำหรับพวกที่เราจะทำเกียร์ยกคลัตช์อะไรพวกนี้ครับ
สามารถถ่ายน้ำมันเครื่อง service ได้หมดเลยนะครับ maintenance รถถ่ายน้ำมันเกียร์ทำเกียร์ได้หมดเลยนะครับลิฟต์ตัวนี้
สำหรับ limit switch ตัวนี้ถ้าเป็นรถเก๋งรถกระบะทั่วไปของเรา มันจะไม่ถึงครับแต่สำหรับเป็นรถตู้ ถ้ารถตู้จะถึง
แต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามี
ใช่ครับ มันก็จะเป็น
มี limit ตัดอยู่แล้ว
limit ตัดใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าหลังคาจะชน
เออ
เดี๋ยวลองเอาลิฟต์ลงให้ลูกค้าดูพี่
อ่าถ้าจะเอาลงอย่างเงี้ยเราต้องกดขึ้นก่อนหน่อยหนึ่งเพื่อให้อกลิฟต์ขึ้นจากบาร์ล็อก เพื่อที่เราจะสามารถดึงสลักได้
อ่าก็คือเอาลิฟต์ขึ้นเพื่อให้ดึงสลักปลดล็อกได้นะครับทั้งสองฝั่ง
นะครับ ใช่ครับ แล้วทีนี้เวลาเอาลงเกี่ยวกับระบบไฟแล้วครับ จะเป็นวาล์วเปิดน้ำมันอย่างเดียว
ก็คือถ้าเอาลิฟต์ลงจะเป็นระบบวาล์วของมอเตอร์
ใช่ครับ ใช่ครับผม
บริษัทของเรานะครับผมมีอุปกรณ์เปิดอู่ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องถอดนะครับเครื่องถ่วงหรือลิฟต์ตั้งศูนย์ลิฟต์กรรไกรนะครับเครื่องตั้งศูนย์เรามีหมดนะครับผมลูกค้ามาที่เราที่เดียวจบเลยนะครับผมเปิดสามารถเปิดอู่ได้เลยลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์เราได้นะครับเรามีทีมช่างติดตั้งให้ทั่วประเทศนะครับผม
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ
ตัวนี้อะแดปเตอร์จะใช้สำหรับรถที่เป็นรถ Prerunner ครับ ที่มีบันไดข้าง ในกรณีที่แบบว่าถ้าถ้าเป็นรถที่มีบันไดข้าง แขนตัวนี้จะไปดันกับบันไดก่อน เราต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยต่อเพื่อที่จะให้มันสูงขึ้นมาครับ
เพื่อให้สูงขึ้นเพื่อให้ใช้งานได้
ใช่ครับตัวนี้ก็แถมไปพร้อมเลยสำหรับลิฟต์ตัวนี้เวลาเราใช้งานไปนะครับ การบำรุงรักษา แนะนำให้ทาจระบีตามช่อง super lean ตรงนี้นะครับ
ก็คือการบำรุงรักษาลิฟต์ตัวนี้ครับ
เรามองไปข้างล่าง อ่า ตรงสลิงตรงโซ่เราสามารถทาได้เหมือนกันครับ เนี่ยครับ มันจะมีซูเปอร์ลีนอยู่
ก็คือ ทาจาระบีเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราทาตามร่องร่องพวกนี้สี่ด้าน เพื่อที่จะให้มันหล่อลื่นซูเปอร์ลีน มันก็จะยืดอายุการใช้งานไปได้อีก
อันนี้คือวิธีดูแลรักษาลิฟต์ตัวนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานลิฟต์แล้วก็วิธีการดูแลรักษานะครับผมลูกค้าที่เข้ามาดูนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ